สวัสดีครับมหาเชฟ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยถึงเรื่อง การทำวีซ่ามาประเทศเกาหลีที่ตม.อนุมัติง่ายและไวที่สุดในตอนนี้นะครับ มีเพื่อนๆทักมาถามรายละเอียดในการยื่นขอวีซ่า ว่าทำไมผมยื่นไปแล้ว สิบสี่ วันนะครับ ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากสถานทูตนะครับ เขาบอกว่าลงในใบ เป็นใบเล็กๆที่สถานทูตแนบมาให้ว่าภายใน สิบสี่ วัน สิบสี่ วันนี้ก็คือว่าระยะน้อยที่สุดนะครับ ในการที่ตม.แล้วก็สถานทูตก็ประสานกันนะครับ ว่าจะอนุมัติการออกวีซ่าให้นั้น ระยะเวลาน้อยที่สุดภายใน สิบสี่ วันนะครับ ถ้าระยะเวลานานนั้น เขาต้องตรวจสอบเอกสารและรายละเอียดมากมายนะครับ แต่วันนี้มีคนมาถามผมว่ารายละเอียดในการยื่นวีซ่านะครับ ทั้งวีซ่าท่องเที่ยวกับวีซ่าเยี่ยมเยียนนะครับ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ผมก็จะแนบไฟล์และรายละเอียดในวิดีโอนะครับ ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงระยะเวลาการท่องเที่ยวนะครับ เป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีจะเข้าสู่ฤดูหิมะนะครับ หิมะกำลังจะตกนะครับ ภายในเดือนหน้านี้เดือนธันวานี้ ผมว่าหิมะก็จะเริ่มนะครับตกแล้ว เป็นระยะเวลาที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามา ผมว่าทางตม.ก็น่าจะพิจารณาออกวีซ่าได้ง่ายขึ้น เห็นหลายๆท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ว่าช่วงนี้ออกง่ายนะครับ วีซ่าท่องเที่ยวนั้นออกได้ง่ายมากนะครับ แต่ก่อนนะครับต้องใช้ระยะเวลาในการลงทะเบียน keta กว่าจะอนุมัตินี่ก็ยากหน่อย แล้วก็ระยะเวลาในการตรวจสอบนั้น บางคนถึงลงทะเบียน keta ผ่านแล้ว แต่ก็ยังติดที่ตม.นะครับ แต่ตอนนี้ลงทะเบียน keta ง่ายแล้วก็ผ่านง่ายมากนะครับ ทีนี้เอกสารในการยื่นนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ในการใช้เอกสารนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียน keta ผ่านแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องโชว์พาสปอร์ตวัคซีน เรื่องวัคซีนนี้ทั้งไปแล้วก็กลับเนี่ยตัดไปได้เลยนะครับ เพราะไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ในการยืนยันในการฉีดวัคซีนนะครับ ตัดส่วนนี้ส่วนตรงนี้ไปก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ keta ถ้าลงทะเบียนผ่านแล้วก็ เอกสารอื่นก็กรอกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังลงทะเบียน Q Code อยู่นะครับ Q Code นี่ก็ไปลงทะเบียนไว้ในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีการลงทะเบียน Q Code ก็มีหลายท่านนะครับ ที่แนะนำในการลงทะเบียน Q Code อยู่ สำหรับท่านที่ลงทะเบียน keta ไม่ผ่านนะครับ ต้องมีใบที่ออกมาแนบออกมานะครับ ว่าคุณลงทะเบียน keta ไม่ผ่าน แล้วถึงจะไปยื่นวีซ่าท่องเที่ยวได้ก็คือวีซ่า ซี สาม เก้า นะครับ ไปลงทะเบียนวีซ่า ซี สาม เก้า วีซ่าท่องเที่ยวนั้นรายละเอียดนี้ผมก็จะบอกในคลิปนะครับ การยื่นวีซ่า วี สาม เก้า และตอนนี้นะครับวีซ่าที่ออกง่ายอีกตอนหนึ่งก็คือวีซ่าอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือวีซ่า ซี สาม เหมือนกัน แต่เป็นวีซ่า ซี สาม หนึ่ง นะครับ ก็คือวีซ่าเยี่ยมเยียน เอกสารที่ต้องใช้นะครับ ก็หนึ่งประวัติหนังสือเดินทางนะครับ คุณต้องไปขอคัดประวัติหนังสือเดินทางที่กรมการกงสุลใหญ่นะครับ ที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ในการคัดประวัติหนังสือเดินทาง เอกสารสำคัญชิ้นที่สองก็คือหนังสือรับรองการทำงานนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานคุณก็ต้องเอาใบเชิญนะครับ ใบเชิญเนี่ยก็ต้องใช้มาอยู่แล้วครับ หนังสือเชิญสำหรับคนที่ทำงานที่มีคนรู้จักที่อยู่ในเกาหลีใต้อยู่แล้วนะครับ ต้องขอใบตรงนี้นะครับ สามารถไปโหลดแบบฟอร์มนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยนะครับ หรือโทรไปสอบถามที่สถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยใกล้ๆศูนย์วัฒนธรรมนะครับ ถนนเทียมร่วมมิตรนะครับสำหรับท่านที่ทำงานก็ต้องขอ statement นะครับ ในการทำงานไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ย้อนหลังหกเดือนนะครับ แล้วก็หนังสือเชิญนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสำหรับคนที่เชิญมาต้องแนบนะครับ การทำงานนะครับ ว่าคุณมี ไอ ดี card ไหมก็ต้องใช้นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ไอ ดี card แล้วก็พาสปอร์ตสำเนาพาสปอร์ต บัตรประจำตัวประชาชน หรือถ้าเป็นคนเกาหลีที่เชิญก็ต้องใช้รายละเอียดของคนที่เชิญคุณด้วยนะครับ แล้วก็หนังสือ หนังสือเชิญนะครับ แบบฟอร์มก็อยู่ที่เว็บไซต์ของสถานทูตหมดนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะมานะครับ แนะนำเลยนะครับว่าคุณไปจ้างคนอื่นลงทะเบียนให้ หรือไปเดินเอกสารให้นะครับ คุณต้องแน่ชัดว่าเขาไปลงให้คุณจริงหรือเปล่า มีหลายท่านนะครับที่โดนหลอกบอกว่าให้จ้างคนอื่นลงทะเบียนให้ แต่เขาไม่ได้ทำก็มีนะครับสำคัญคุณจะตรวจสอบได้ยังไงก็คุณเข้าไปเช็คดูว่าในเว็บไซต์เนี่ยคุณเว็บไซต์เช็คข้อมูลนะครับ ว่าวีซ่าคุณอนุมัติไหมนะครับ มันก็จะมีเว็บไซต์อยู่นะครับ ผมก็จะ ใส่ข้อมูลให้ในวิดีโอนะครับ ที่จะไปเช็คข้อมูล การออกวีซ่านะครับ แต่ถ้าข้อมูลคุณไม่มีแสดงว่าเขาไม่ได้ยื่นให้คุณจริงๆนะครับ คุณก็จะโดนหลอกแล้วก็เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ถ้าคุณมีข้อมูลมีเอกสารครบ คุณไม่จำเป็นต้องไปจ้างคนอื่นไป ยื่นวีซ่าให้นะครับ คุณสามารถไปยื่นด้วยตัวของท่านเอง มันก็จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ ทำให้ ได้ผลที่แน่นอนกว่านะครับ แล้วอีกเคสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีน้องนะครับ น้องสาวสนผมสุดที่รักมานี่ก็จะมาแชร์ข้อมูลในการ มาเกาหลีล่าสุด ภายใน สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะมาเป็นการยื่นวีซ่าการ มาเกาหลีครั้งแรก เป็นคนบ้านนอกนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะ ยื่นวีซ่าแล้วค่อยมาดูกันว่าคนนั้นจะเป็นใครนะครับ ชื่อน้องลิซ่านะครับ ฉายาของเขา มาดูว่าน้องลิซ่า จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เป็นน้องสาวสุดที่รักผมเองนะครับ เราจะมาเกาหลีนะครับ เราจะมาเที่ยว เป็นครั้งแรกจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะครับ คอยติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ข่าวสารนะครับ สำหรับ มาตอนนี้ ผมว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับ เป็นฤดูการท่องเที่ยวตม.น่าจะเปิดโอกาสให้ทุกคน มาเกาหลีได้ง่ายขึ้น ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดี อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ ช่องมหาเชฟ มีสาระดีแล้วก็มีประโยชน์แน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ